สะพานน้อยร้อยปี ร้อยรักสามัคคีสองชุมชน coachชุมชนดิฉันเพชรดาสวัสดีค่ะค่ะวันนี้เราลงพื้นที่กันนะคะอยู่ที่วัดค่ะด้านหน้าของดิฉันนี้นะคะคือวัดค่ะเดิมทีวัดนี้นะคะชื่อวัดน้อยหนองนาดนะคะวัดที่ชุมชนนะคะร่วมกันสร้างขึ้นมานี้นะคะ ด้านขวาของวัดนะคะฝั่งด้านนู้นนะคะจะเป็นบ้านหนองนาดนะคะ แต่ตอนนี้นะคะบ้านหนองนาดได้เติบโตขยายขึ้นก็จะแยกออกไปอีกหนึ่งหมู่บ้านเป็นบ้านโนนทันนะคะนี่คือวัด น้อยหนองนาดนะคะมาฝั่งนี้นะคะ close มาช้าๆตรงนี้จะเป็นคลองนะคะเป็นคลองค่ะเป็นคลองนะคะที่เรียกว่านะคะกั้นนะคะหมู่บ้านไว้อีกฝั่งหลังไปด้านซ้ายมือด้านนู้นนะคะก็จะเป็นบ้านน้อยนะคะบ้านน้อยนะคะเดิมทีเป็นหมู่บ้านเดียวแต่ตอนนี้ด้วยจำนวนประชากรมีมากขึ้นบ้านน้อยนะคะได้แยกหมู่บ้านออกไปอีกนะคะเป็นบ้าน โนนตาลนะคะดังนั้นหมายความว่าวัดนะคะวัดน้อยหนองนาดนะคะจะอยู่ตรงกลางระหว่างบ้านหนองนาดและบ้านน้อยนะคะแต่ตอนนี้มีสี่หมู่บ้านด้วยกันเป็นสาเหตุนะคะที่ชาวบ้านนะคะจากบ้านน้อยได้สร้างสะพานนะคะเรียกว่ามากกว่าอายุมากกว่าร้อยปีเป็นสะพานไม้นะคะเพื่อที่จะเดินคลาเดินข้ามคลองนะคะเดินข้ามนานะคะมาสู่สถานธรรมหรือวัดนั่นเองค่ะ นี่เป็นคลองนะคะที่อำเภอคงของเราเราจะมีคลองนะคะ คลองนี้นะคะตั้งแต่บ้านน้อยนะคะไปบ้านวังยาวปอบิดจนไปถึงบ้าน สี่เหลี่ยมนะคะเข้าสู่บ้านดอนใหญ่นะคะและคลองนี้นะคะมีความยาวเลยนะคะก็ยาวไปจนถึงนะคะ ไปจนถึงโนนแดงประทายเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งนะคะสถานที่ทางธรรมชาติและวัฒนธรรมผนวกผสมกันที่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะของชาวอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมาต่อไปค่ะ วิถีเลยนะคะวิถีอีสานวิถีโคราชวิถีถิ่นบ้านเรานะคะเราอยู่ในช่วงของ ฤดูหนาวนะคะอากาศสดใสฟ้าสดใสมองต้นไม้ด้านบนไม่มีใบ นะคะไม่มีใบเลยใบหายไปไหนมีแต่ยอดมันคืออย่างไรคะต้นอย่างไรนั่นนะ
สะเดาครับสะเดา
ต้นสะเดาต้นสะเดามีมีเทคนิคในการกินอร่อยได้ยังไงคะ
ลวกครับลวก
ลวกใช่ไหมคะ
ครับ
มันขมหรือว่ามันหวานคะเนี่ยสะเดาเนี้ย
อ้าวก็มีทั้งขมทั้งหวานเอ้ยทั้งมันครับ
นะคะ
ไม่หวานไม่หวาน
คุณคุณนี่คุณผู้ใหญ่นะคะนี่ชัดๆเลยไม่ต้องบอกชื่อนะคะคุณผู้ใหญ่ไพศาลอุดมพงศ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้าน
น้อยครับ
น้อยหมู่เจ็ดตำบลคูขาดอำเภอคงนะคะนี่แหละค่ะวิถีถิ่นถ้าท่านไม่มาที่นี่ท่านก็จะไม่เห็นแล้วค่ะว่าวิถีถิ่นที่นี่มีเสน่ห์อย่างไรเรานั่นแหละค่ะกินสะเดาไม่รู้ว่าเขาเก็บมาจากตรงไหนแต่เราอยู่ที่นี่เรารู้ว่าเรากินอะไรเรารู้ว่าต้นไม้ต้นนี้คืออะไรอย่างไรจะรู้ว่ายอดสะเดาน่าเก็บตอนไหนตอนไหนอร่อยนะคะก่อนที่เราจะไปสะพานนะคะอันนี้ก็เป็น เทคนิควิถีถิ่นท่านต้องมาสัมผัสทั้งถึงจะได้รู้ว่าสะเดาที่นี่หวานอย่างไรขมอย่างไรต้องมาสัมผัสเองนะคะ นี่คือสะพานสะพานน้อยร้อยปีนะคะของชุมชนบ้านน้อยหมู่เจ็ดนะคะซึ่งเดิมทีบ้านน้อยนะคะก็คือที่เรามองเห็นด้านโน้นนะคะแล้วก็ตอนนี้ด้วยประชากรขยายเพิ่มขึ้นนะคะก็แยกออกไปเป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านนะคะที่เราจะเห็นต้นตาลเยอะๆตรงนู้นนะคะตรงนั้นก็เป็นบ้านบ้านโนนตาลค่ะบ้านโนนตาลเลยนะคะนี่คืออีกหนึ่งสิ่งมหัศจรรย์นะคะที่เรียกว่าบรรพชนของเราได้สร้างเอาไว้ด้วยความรักความศรัทธาถึงได้มีสะพานน้อยร้อยปีค่ะ สะพานนี้นะคะที่เห็นอยู่เดิมทีเป็นสะพานไม้นะคะเป็นสะพานไม้ที่บรรพชนร่วมแรงร่วมใจค่ะสะพานมีความยาวนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเมตรไม่สามารถสร้างได้คนเดียวและไม่สามารถสร้างได้หากเราไม่มีความรักความศรัทธานะคะนั่นคือสะพานยาวทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเมตรนะคะเดิมทีเป็นสะพานไม้ในเมื่อปีประมาณ สองพันห้าร้อย สามสิบห้า นะคะได้นะคะได้ปรับนะคะได้บูรณะได้สร้างใหม่เป็นสะพานซีเมนต์เพื่อความถาวรนะคะเพื่อความแข็งแรงนะคะแล้วก็สะพานนี้นะคะนี่เรามองเห็นตามช้าๆเลยนะคะก็จะข้ามสะพานนี้แหละค่ะไปยังคลองนะคะแล้วก็จากคลองนะคะก็จะเข้าสู่วัดนะคะซึ่งเดิมทีนั้นนะคะสะพานก็จะข้ามคลองด้วยค่ะแต่ด้วยการเวลาผ่านไปนะคะก็เหลือเพียงแค่สะพานข้ามคูนานะคะซึ่งแน่นอนที่สุดค่ะฤดูฝนนะคะก็จะเป็นต้นข้าวและก็จะมีความมีน้ำแฉะนะคะธรรมดานะคะบรรพชนของเราเรียกว่าเป็นมรดกของบรรพชนนะคะมาร่วมกันนะคะสืบสานเลยค่ะนะคะว่าบรรพชนของเรานั้นนะคะรวมตัวร่วมใจนะคะสร้างคุณงามความดีไว้ให้กับเราและเป็นมรดกของบ้านน้อยบ้านหนองนาดบ้านโนนตาลบ้านโนนทันของตำบลคูขาดอำเภอคงเป็นมรดกของคนโคราชของประเทศไทยค่ะมาร่วมกันอนุรักษ์นะคะแล้วก็สร้างสรรค์กันต่อไปนะคะในความงดงามของสะพานน้อยร้อยปีที่นี่บ้านน้อยหมู่เจ็ด ตำบลคูขาดอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ตอนนี้เราอยู่ไหนคะ
สะพานน้อยร้อยปีค่ะ
บ้านน้อยร้อยปีครับ
สะพานน้อยร้อยปีอยู่ที่ไหนคะ
บ้านน้อยตำบลคูขาดอำเภอคง
บ้านน้อยหมู่เจ็ดตำบลคูขาดอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมา
โค ราชนะคะอย่าลืมมาเที่ยวบ้านเรานะคะซึ่งเป็นสถานที่ที่สวยงามมากเลยทีเดียว unseen เลยนะคะเรียกว่า Amazing Thailand แล้วก็ unseen เลยนะคะ unseen แปลว่าซ่อนอยู่ค่ะท่านจะต้องมาหาถึงจะเห็นถ้าท่านอยู่เฉยๆท่านไม่เห็นค่ะมันเพราะเป็น unseen นะคะที่นี่สะพานน้อยร้อยปีค่ะมาที่บ้านเรานะคะโคราชพลาดไม่ได้ค่ะ